วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นตลับนะคะ พระหลวงพ่อโสธร แปดสิบ ปีกรมตำรวจพิมพ์เล็กนะคะ ซึ่งใบนี้นะคะเป็นแบบฝังเพชรแท้แล้วเป็นงานจิวนะคะ ก็งานจิวสวยๆเลยนะคะ เพชรเนี่ยเม็ดละประมาณ สามถึงสี่ ตังค์นะคะ ทั้งหมด สี่สิบ เม็ดนะคะ ชืบนี่เลยนะคะ แล้วก็เป็นงานขัดเงาทั้งใบนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวคินมาให้ชมกันนะคะ ว่าตลับงานจิวใบนี้เนี่ย เอ่อเป็นเรียกว่าวิธีเปิดปิดเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะคะ นี่นะคะ ฝั่งด้านหน้าเนี่ยก็เป็นฝังเพชรแท้แบบนี้สวยงามเลยนะคะ แล้วรูปทรงก็เข้ากับองค์พระนะคะ แล้วก็ห่วงด้านบนนะคะ ห่วงด้านบนก็มีฝังเพชรเหมือนกันนะคะ ชึบ นี่เลยค่ะ ห่วงจะเป็นปิดแบบนี้นะคะ แล้วด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นงานขัดเงาฝาหลังแบบนี้นะคะ ซึ่ง เอ่อ เดี๋ยวงานขัดเงาแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นบานพับนะคะ ซึ่งเวลาที่เราใช้งานเนี่ยสำหรับใบนี้เนี่ยเราจะเหมาะกับการเลี่ยมกันน้ำนะคะ แล้วก็เวลาใช้งานเนี่ยเราจะเวลาเปิดปิดบานพับเนี่ยเราสมมติว่าเราเลี่ยมแล้วใช่ไหมคะ เลี่ยมใส่พระแล้ว แล้วเวลาเราอยากจะนำพระออกมาเนี่ยเราก็ต้องนำหมุดอันนี้ออกมานะคะ หมุดที่อยู่ตรงนี้นะคะ ดึงออกมาแล้วก็ เราก็ดึงออกมาปุ๊บ เราก็จะสามารถนำฝาหลังออกมาได้ แล้วก็จะนำพระออกมาได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ที่เห็นที่เป็นด้านล่างเนี่ยที่เป็นฐานพุ่มๆแบบนี้นะคะ ก็เวลาใส่องค์พระเนี่ยจะได้ประมาณนี้ พอดีว่าได้ที่ร้านมีพระพอดีนะคะ แปดสิบ ปีกรมตำรวจเนื้อทองคำพิมพ์เล็กนะคะ องค์นี้เป็นแบบพ่นทรายนะคะ ก็ นี่ค่ะ ก็ใส่เวลาเลี่ยมเนี่ยก็จะออกมาแบบประมาณนี้ ก็จะกินฐานนิดนึงนะคะ แล้วก็จะเต็มเต็มองค์ เข้าทรงสวยเลยนะคะ ใบนี้ก็ท่านไหนเนี่ยชอบสายงานแบบงานจิวนะคะ ชอบงานความแบบอลังอลังหน่อยนะคะ ก็จะจะเชียร์เป็นใบนี้แทนนะคะ ก็เลี่ยมกันน้ำได้นะคะ ก็น้ำหนักของใบนี้นะคะ จะอยู่ที่ อืม สิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่ กรัมนะคะ เดี๋ยวเคนจะมีวัดขนาดนะคะ บาทกว่านะคะ แล้วก็เพชร สามถึงสี่ ตังทั้งหมด สี่สิบ เม็ดนะคะ ก็กะรัตหนึ่งกะรัตกว่าอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ น้ำหนักนะคะ เอ้ยไม่ใช่น้ำหนักนะคะ เอ่อ ความกว้างนะคะ ความกว้างของตลับที่หน้าจอนะคะ ตรงหน้าจอเนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง เซนนะคะ แล้วก็ความสูงนะคะ เดี๋ยวเคนจะวัดจากด้านฐานตรงนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนนะ ความสูงของเขานะคะ ตรงด้านล่างตรงนี้ สองจุดเจ็ด นะคะ ตรงนี้นะคะ เคนวัดจากตรงด้านล่างตรงนี้เลย แต่ว่าถ้าท่านไหนอยากเห็นว่าแบบจะบังฐานฐานตรงส่วนสูงสุดของกีบของมันนะคะ ก็จะได้ประมาณ สองจุดหก นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ด้านหลัง เคนจะวัดตรงส่วนที่เป็นใส่เป็นเลี่ยมได้นะคะ ก็ขนาดความกว้างที่ฐานด้านหลังนะคะ จะอยู่ที่ สองจุดสองห้า เซน แล้วก็ความสูงด้านหลังนะคะ จะอยู่ที่ สามจุดสอง เซนนะคะ ชึบ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าใบนี้เนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ สิบเจ็ดจุด หนึ่งสี่ กรัมค่ะ แล้วก็เป็นแบบฝังเพชรแท้ด้วยนะคะใบนี้ใส่ได้สวยเลี่ยมสวยนะคะ ก็เป็นงานจิวนะคะ เผื่อท่านไหนตามหาอยู่นะคะ ใส่ แปดสิบ ปีกรมตำรวจพิมพ์เล็กได้นะคะ หรือว่าจะเป็นพระรุ่นอื่นก็ได้ที่ขนาดใกล้เคียงนะคะ ชื่อใบนี้ก็จะประหยัดค่าแรงค่าซีไปได้เยอะเลยนะคะ ก็ท่านไหนสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยค่ะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหนหรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่งสอบถามได้ทาง ไลน์ เอส ไอ ที เค หกหกหก หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติ หรือด่วนโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด หก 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 แปด ห้า ได้เลยนะคะ ก็ร้านเนี่ยอยู่ชั้น สาม ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานร้านอยู่ติดกับลิฟต์ตัวกลางเลยค่ะ ก็เผื่อท่านไหนอยากมาลองตลับมาแบ่งปันตลับทองกรอบทองเศษทองพระทองคำนะคะ ก็ยินดีให้บริการมากๆเลยนะคะ ก็วันนี้คินฐิติขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ